สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคง รูปแบบเขินโมเดล ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน รุ่นที่ 3 อำเภอขุขันธ์ค่ะ เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาค่ะ ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดศรีสะเกษที่ 2 อำเภอเมืองศรีสะเกษนายสำรวยเกตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานเปิดปิด พร้อมมอบวุฒิบัตรโครงการป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย กิจกรรมขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคง รูปแบบเขินโมเดลรุ่นที่ 3 ประจำปี 2565 อำเภอขุขันธ์ โดยมีพันเอกวัชรพลคันธา รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายปรีชาส่งเสริม หัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการแขกผู้มีเกียรติเจ้าหน้าที่ คณะวิทยากรและผู้นำชุมชนตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์ให้การต้อนรับ และเข้ารับมอบวุฒิบัตรจำนวน 80 คน มีนายสิริมงคลรัตน์วงศ์วรรณาป้องกันจังหวัดศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ นายสิริมงคลรัตน์วงศ์วรรณาป้องกันจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ด้วยปัจจุบันสถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษยังคงเป็นจุดศูนย์รวมและทางผ่านของยาเสพติด จึงทำให้สถานการณ์ยาเสพติดแพร่หลายในพื้นที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่สามารถดูแลได้อย่างทั่วถึง จึงส่งผลกระทบต่อการแพร่ระบาดของปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านหรือชุมชน ก่อให้เกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จากนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติด อันเป็นวาระสำคัญแห่งชาติ และแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ได้กำหนดให้แก้ไขปัญหาโดยมีแนวทางที่สำคัญคือ เสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างบูรณาการ เพื่อเป็นการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างต่อเนื่อง โดยใช้ยุทธศาสตร์ความร่วมมือในพื้นที่ตำบลในการแก้ไขปัญหา เพื่อป้องกันเฝ้าระวังและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในทุกกลุ่มเป้าหมาย ที่มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จังหวัดศรีสะเกษโดยศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดศรีสะเกษเล็งเห็นความสำคัญที่จะเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนอย่างบูรณาการ จึงได้จัดทำโครงการขับเคลื่อนงานป้องกันและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในพื้นที่วิกฤตตำบลมั่นคง ตามรูปแบบเขินโมเดล กิจกรรมอบรมชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชรบตำบลห้วยเหนืออำเภอขุขันธ์ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างศักยภาพและประสิทธิภาพในการรักษาความมั่นคงภายใน และรักษาความสงบเรียบร้อย สนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าพนักงานให้สามารถรับมือสถานการณ์ต่างๆ ในหมู่บ้านตำบล และอำเภอให้เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนเข้มแข็ง ในด้านการรักษาความสงบเรียบร้อย และเพื่อเฝ้าระวังเป็นยามในพื้นที่วิกฤตของจังหวัดศรีสะเกษต่อไปค่ะ